ในเรื่องเนี่ย ก็เราไปถามเจ้าสาวดีกว่าละนุ้ยว่าเจ้าสาวยอมแต่งกับเราหรือไม่ไม่แต่งเรากลับแล้ว กลับไปตามเลยน้องชายทองดิ ว่าแกตกลงแล้วหรือไม่เจ็ดแม่มจะไม่ตกลงแรงกันประเภทเรื่องลูกผู้ชายหลากกันดีวะ เรือไม่ตกมาในกองลุยวะ เจ้าเจ้าไม่เอาหรอกแหละแต่อย่าว่าแต่ระดับเจ้าเจ้าแม้แต่เมียเราดิ มึงข่มขืนเลยติดร่างหรอน ข่มขืนเมียเออหลอกแหละแต่ถ้าจดทะเบียนแล้วไม่ติดร่าง แต่ถ้าเมื่อยังไม่จดทะเบียนที่มึงลองข่มขืนเลย ติดร่างตายโอ่งกว่าป้าไปดิเอาอย่าไปแรงมันขนาดนั้น โลกต่อนั้นยังไม่หายมาแล้ว มันยังไม่หมดเชื่อไอ้เพลงกว่า และตัดสินใจปากกาไม่ ปีหนุ่ยหน้าไปหาน้อง ตอนนั้นตัดสินใจปากกาไม่ไปตามน้อง ว่าใจต้องพูดอย่างไร เสียแล้วนายใหญ่นะ ชวนนู่นหนุ่ยปากกายมีรอจะตรงไปหาเจ้าสาว มาตามเจ้าก็รู้ความ อย่าเดินนะก็รู้ความ ก็เวลานี้ นางแสงเดือนผู้เป็นแม่ตลอดไปถึงพ่อเลี้ยงโคมานของเธอก็มานั่งอ้อนวอนสายทองว่า ต่อเมื่อไรที่สายทองจะยอมแต่งกับเขา เพราะเวลาสี่เดือนแล้วที่เจ้าบ่าวมารอคอยอยู่เขาไม่ยอมแต่งการอ้อนวอนของผู้เป็นแม่นั้นจะตกลงหรือไม่ก็พี่น้องติดตามเรามาดูสิครับ การที่เดือนกว่าก็รอท่าหน่อยหน้าการแต่งงาน แต่ถ้าการไม่ยอมให้ หน่วยหน้าผู้ชายต้องคอย ผู้เป็นแม่ก็จุดได้หน่วยหน้าระกายหนัก อานันนักมาซึมเศร้า มีแต่ความเอาไว้ ว่าเจ้าบ่าวก็มาตั้งตาคอย ใจเจ้าใจพระลูกเจ้า เจ้าใจต้อง โปรดเมตตาปราณีตานุย ตา ตามีกับแม่ โปรดเมตตาปราณีมีกับแม่นะแต่เจ้าบ่าว ก็มีแต่ความเศร้าหมอง ทำไมได้จะแต่งเสียทีล่ะลูก ก็คอยลูกอยู่ตั้งนานแล้ว สี่เดือนแล้วที่พาราดอนก็มาคอยแต่งงานกับลูกทำไมลูกไม่แต่งเลยช้า เออทำไมลูกไม่แต่งหรือลูกสายทอง เขามาคอยอยู่ตั้งนานแล้วลูกเอ้ย สงสารเจ้าบ่าวก็สิลูก ไอ้สำหรับพ่อนี่พ่อแม้จะเป็นพ่อเลี้ยงของลูกก็จริงอยู่แต่พ่อนี่สงสารลูกก็ลูก พ่อไม่อยากที่จะให้ทางฝ่ายเจ้าบ่าวก็มีความกังวล ก็ไม่ได้จะตกลงแต่งเลยลูก แม่ ลูกแต่งกับเขาไม่ได้หรอกจ้ะทำไมล่ะลูก ก็แม่ดูก่อนสิคะเจ้าบ่าวแต่ คนนี้พาราดอนเขาไม่ รู้สึกว่ามารยาทไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะ เขาผิดที่ตรงไหนล่ะลูก ก็แม่ดูที่คะเขาเป็นคนที่ขี้เหล้าขี้เมาไปเสียแล้ว การที่เขามาวันก่อนนั้นเขาดีกว่านี้ค่ะ เขาไม่เมาไม่มายหรอกค่ะแต่ตอนนี้เขาเมามาก แต่อย่าลืมมาแม่ตกลงกับเขาแล้ว ถ้าลูกไม่แต่งก็แม่เสียชื่อดิลูก แต่งแต่นะลูกนะเพื่อแม่ สงสารแม่นะลูก ตอนนี้แม่ถามลูกจริงๆว่าลูกรักแม่หรือไม่ รักแม่ไม่ใช่ลูก ลูกรักแม่ค่ะ รักแม่เลยทำไมที่ลูกไม่ฟังแม่ล่ะ ลูกฟังแม่ค่ะ ลูกรักแม่สงสารแม่ก็แต่งงานกับพาราดอนก็สิเถอะนะลูก แต่ถ้าหากลูกแต่งลูกจะต้องมีความเจ็บช้ำสิคะ ลูกจะต้องฝืนใจแต่งแน่นอนที่สุดก็ฝืนสิลูก ฝืนเพื่อแม่ฝืนเพื่อพ่อเลี้ยงโคมานของลูก ไอ้การที่ลูกแต่งงานแม่คิดถูกต้องแล้ว ว่ามันไม่ผิดหรอกจ้ะ แม่คิดให้ลูกทำอะไรแม่คิดไม่ผิดหรอกแม่คิดถูกต้องแล้ว อาแต่นะจ๊ะท่านั้นก็ลูกตกลงแต่งเลยจ้ะ ก็ต้องเช่นนั้นที่ลูกคนดีคนดีของแม่ ต้องตกลงเช่นนี้สิแม่จะสบายใจ เมื่อไรลูกจะแต่งนะก็แล้วแต่แม่ค่ะ เออท่านั้นแม่จะได้นัดวันแต่ง แม่จะได้จัดงานในใหญ่โตลูกให้สมศักดิ์ศรีของแม่ ค่ะโอ้พอดีปราดอนเข้ามาแล้ว อ๋อมันมาอีกแล้วฉันเกลียดขี้หน้ามันไม่อยากดูหน้ามันเลยนั่นน่ะ หมายถึงหมายถึง ข้าหน้านะจะบ่าวข้าข้ามา มากราบกรานมารดานังปาตี ข้ามากราบยกมือไหว้ อานาผู้เป็นแม่ พอลูกก้าวแก่แม่เล่าความหนุ่ยหน้าไปตามทวนที การที่ลูกมารอตาปาราดอนมากับปีหนุ่ยนา แต่ตอนนี้ลูกต้องได้ เสียแล้วนะหนุ่ยนามันไม่ใจ เหมือนแม่ปลูกพันเราไว้ได้กินหัวไก่ลูกมีพัวในพึ่งป่า มาเวในอาสา หลังจากนี้ลูกแต่งงานสำราญใจ บอกว่าหน้าใหญ่ตกลงง่ายดังเจตนา ตกลงแล้วหรือแม่ บอกกันไม่ฟัง จากลูกแกได้แต่งงาน อย่าสำราญนักนะ ลูกได้แต่งแล้วหรือแม่ การุณานะกับ ไอ้วงท่านกับผมแล้วหรือแม่ก็ตกลงแล้วลูก เออพี่นุ้ยครับผมดีใจที่สุดเขาตกลงแต่งแล้วพี่นุ้ยพี่นุ้ยผมแต่งมาไงวะ เจ็ดเต้นกันนะ ใช้ไม่ล้อมเต้นกันตะ มันดีใจมัน คนเราอีได้เมียก็ดีใจเพียนเลย แต่ปักแต่งไงเป็นคนหรืออ้าว ขอบคุณมากครับเออ ครับพี่น้องไปชมดนตรีกันตะกับนะคือผม จำตัวเลยเป็นเจจังเกตเขาแรงที ก็ผมดีใจนุ้ยผมคอยตั้งสี่เดือนแล้วเนี่ย เออเมื่อไหร่ผมจะได้แต่งอะแม่ ก็เร็วๆนี้ลูกอีกสิบห้าวันลูกจะได้แต่งแล้ว ใช่ผมรอต่อสิบห้าวันอีกเลยเนี่ย ต้องรอสิลูก เพราะงานนี้นี่แม่จะต้องจัดงานสักสิบห้าวันน่ะ เอองานนี้จะต้องจัดสิบห้าวันลูกพาราดอน เริ่มงานตั้งแต่วันมะรืนนี้เป็นต้นไปจนไปถึงวันแต่ง หยัดแม่มกินกันสนุกกันกู งานสิบห้าวันปนี้กูหยัดผมได้สั่งไม้ซ่องรถ พอทำไรอะลงเบี้ยงพุ่งกูเลย ลงเบียงพุงไปสักซองห้องอย่าทำกินกันได้เอ็มตั้งที่คนนี้ เอากายซึมไปเลย โอ้ปลื้มแต่ไอ้ซึมไปเลยอ่ะ กินให้คลั่นนี่ คิดว่ากูตาปากเอาไม้กำไว้แล้วก็ เอาข้าวใส่รถดำกันแล้วก็เทบุ้มลงไปทันได้เคี่ยวกลืนตรงนี้อาย อ๋อจะต้องจัดงานสิบห้าวันจนไปถึงวันแต่งอะแม่ ก็เป็นเช่นนั้นนะลูก ก็งานนี้จะต้องใหญ่โตดิ มันก็จะต้องใหญ่โตนั่นแหละ จัดตั้งสิบห้าวันแล้วงานนี้เลี้ยงไรกันมั้งครับ ก็แล้วแต่หนูนุ้ยคิด ผมก็รองจริงๆนะครับอย่ากรองยาวอันอย่ารู้เอามานะ มึงกวนโบนั่งนี่ป่ะดิ เห็นดูมั่งนั่งกันแก่คนหนึ่ง ก็รำกันจังกาลุย ถ้าเบาเชียงให้สักยีดก็ดีที่เรามีโต๊ะเบอร์มั่ง อืม งานนี้แกงไรไม่ทราบครับ เออแล้วแต่นายนุ้ยจะจัด แกงไรดีใจงานนี้ เราไม่ต้องเอาไรมากนะครับกับข้าวอย่าใจแบบกลุ่มกล้วย มั่วเอาสักห้าร้อยไอ้เจ้า ตึงควายเอาพอได้สักเจ็ดร้อยเพราะควายเป็นคนชอบ เจ็ดร้อยบาทหรือไม่เจ็ดร้อยตัวนี่ ไอ้เราทำเพื่อร้อยคนนี้ต้องปิง ปิงควายเออ เดี๋ยวมาทับมาจากไหนปิงอ่ะโอ้ก็ปิงแบบอัตโนมัติ คืองานนี้เราต้องเอาแทรกเตอร์มาตึงกุดซ่าเขาหนึ่งไร เอาทำไร เอาติ้นเครื่องใส่ ติ้นเครื่องใส่ลงไปในซ่าแล้วก็ตูดควายลงใน แล้วควายมันเล่นเคลือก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 พอก้าวเครื่องดีแล้วก็ตูดขึ้น จากซ่า ก็อีกินควายปีงก็กบต่างเปล่าอีกรุ่นเนาะ นั่นได้กินข้าล่างหล่นข้าล่างนั่นได้กินข้าหน้าหล่นข้าหน้านั่นได้กินเต๋วมันหล่นเต๋วมัน แต่ตอนนั้นได้กินโบงมาละ ยัดแม่ไม่ต้องจอบลูกก็พุ่งควายก็ไปลุ่นหล่นโบงมันเลย ใจอ่อนใจแอดในปิงปลื้อแล้วกันนั้นต้องจอลู่แย่งครบหน่อย ตอนนี้จิกเป้ากันนั้นเป้าต่อสักที่กันนั้น แล้วถึงเล่าเอาเปลือ เล่าตามใจมึงเล่าวันนี้กูเอาไอ้นัด เจ็ดแม่มกุดซ่าก็จะครึ่งรายอันใส่เล่า ตีปูนที่เป็นตีปืนเรียบร้อยแล้วเจอเล่ามาตัวประเทศเรามาแซ่หมด ทุกชนิดเลยลาวเตือนลาวโรงลาวแดงลาวก้าวลาวเรื่องลาวที่น้ำมึน ลาวอี้แม่มึง เต้ลงตึงบายโบยห้าย่าจอกลาวตั้งไล่ชวนไปเที่ยวเดินสกอบซ่า พ่อมันเพลอพลักตม และเรานั้นถือไม้เดินถ้ามันพุดลบทิมลบลงไป พอมันพุดทิมลงไป แล้วเราทำเรือโรมันเมาต่อได้อะ เราโรต่อมันลอยแล้วอะไร ไอ้ทำเรือเอาขึ้นแล้วถอดแน่ชักขึ้นมาแล้ว ไอ้โต้ตื้อให้ปากจ้าไหวไหวไหวถอดคนเมา กูไม่ได้เบลอไปจะถอดคนเมาแต่แกนถอดไก่แกนได้ปะ ถอดไก่ได้สักชิ้นบอกแกนได้สักกีด ไก่ทอดใจก็ไก่ทอดนั่นแหละ ไก่ทอดเนื้อไก่ทอดสุกดีตลอดสองชิ้นต่อแปดลิดที่ดวงตำเพศแล้วเว้ย กูไม่นึกเลยว่าเลือดไหลแดงเจ็ดเพียงจึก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  ไม่นึกว่าจะได้พบมือบุกน้ำท่ามกลางเขียดกบเมื่อมาพบอุลาอุลาเย็นแล้วเย็นนี่จับเนียบก่อพึดเตเนบกองทัพปูเงา รวยเลยแล้วไหมอัน ร้องเพลงร้องแบบนั้นไปไม่ไหวหรอกนายนุ้ย ไม่ร้องอันเตือนเตือนนี่ แน่ๆก็มาหยุดเลยเรากำเรืออย่างหยุดกัน ถ้านั้นก็เตรียมแบบ ตัวให้ดีแต่ลูกแล้วก็จัดงานเริ่มมันตั้งแต่วันพรุ่งนี้ ครับ ห้านี้ฝ่ายบันเทิงจะเอาอะไรบ้างอะนุ้ย รับนั่งกับ อ๋อต้องมีหนังตะลุงด้วยครับ เอามาแกล้งกับคนเมานี่ จัดวงเมาตั้งไว้วงนายตูดนั่งบน ถือว่านั่งกันเล่นไม่ใช่นานนี่ก็นั่งอู้คนเมาคอยเหลือเองคนนี้ คำโจ๊กอะ โกงเกรงโกงเกรงกับเพื่อนกันแล้วกำลับเรื่อนแล้วเรื่อนก็ยำไกลนี่ อันนี้สนุก ดูราจงเอาดูรากลอยกรุงรา ใส่อันกูรักแกออบเลยนี่ ไปออกตัวโค้งนั่นเลยแล้วดูรากลอย ออกไอ้เจื้อตื้อปืนเก่า มายืนออบอยู่หน้าโรง คราวก็ต่อมาถึงโจราใจเป็ด กับนะ ไอ้เรื่องไอ้วืดนั่นหอบเลย เรื่องปล้นเรื่องจีจริงแล้วแม่เออ อันนี้ตัวเป็ด แกตายแล้วรำดูรา อันดูรานี่เขาก็แก่แก่เป็นเมนดูราใจทิพย์ ให้ดูราจ้อยออกไปรำในดูใจดูราจ้อย ตัวน้อยดูราจ้อยตัวที่แก่ปากวำมัน อายุแปดสิบจ้องแล้วอย่างนู่จ้อยเลย เปื่อนเบ้าเปื่อนเจ้าจริงแล้วแม่โอ้ที่กล่าวกล่าวกับจ้อย เดี๋ยวเบ้าเจ้าคือกล่าวกับจ้อยแปดสิบจ้องเดี๋ยว ต้องตรวจจ้อยเดี๋ยว เห็นดูใจทำเจียงว่ายิงกันก็ทำว่ายิง โอ้ยใกล้เต่าแกงก็ยิง เออตอนนั้นแม่ไปพักก่อนนะลูกตามสบายอะแม่ เออแม่ไปก่อนแล้วก็มาที่ลูกไปพักผ่อน ว่าไงลูกพระดอน รับรองเมื่อมีพ่อแล้วก็ผลงานนี้จะต้องสำเร็จลูกจะต้องได้แต่งลูกจะต้องสบายอ่าพักผ่อนก่อนแต่ลูกวันวันพรุ่งนี้จะได้จัดงานกันให้สนุกครับผมจะได้จัดงานผมจะได้คิดเตรียมตัวเรื่องแต่งงานก็เป็นเช่นนั้นสิพ่อไปพักก่อนนะลูกนะเออตามสบายพ่อ รับไม่เม็ดเจ็ดผมกูเร่งไปรับนั่งบุญก่อนว้า ตาตายโอ้งนั่งบุญไปเดี๋ยวว่าเชี่ยงกันดู เออไปพี่เท่งไปพักผ่อนแล้ววันพรุ่งนี้จะได้จัดงาน กลับกลับกลับไปเลยกับ <coughs> ก้อนนี้ไม่ควรทุ่มเลย เสื้อไปดูกันว่าใครทุ่มก้อนนี้ไป มานี่เดียวนุ่ยมานี่ที่ใครทุ่มก้อนนี้ไป ก็ได้มึงอยากไปดูก้อยอ๋อกินจะจากนั้น ที่เมียมก้อยยืนคว้าดูหัวก้อยเลย แรงเลยเลย เราได้เตรียมงานการวิวาห์เหมือนว่าไว้ ต้องสบายหลังจากนี้ พี่หนุ่ยน้าไม่มีปัญหา ส่วนจะบามาสำนักปากกายา จะกางก้าวไว้ เพราะเวลามันไม่คอย แม่มันไม่คอย ก็น่าจะขอนำให้พี่น้องมาพบกันกับบ้าน ขุนตาล บ้านหลังนี้นั้นเป็นกระท่อมน้อยๆของลุงเปา ลุงเปานี่เป็นหมอสมุนไพรนะครับ แกมีความสามารถรักษาคนป่วยด้วยเครื่องยาสมุนไพร หรือด้วยสัพยาแพทย์แผนโบราณนั่นแหละครับ ชาวบ้านแถวนี้ก็ยอมรับ ในความสามารถของลุงเผา สำหรับหญิงสาวผู้นี้เธอชื่อว่าภาวินีเป็นลูกสาวของหมอเผานั่นแหละ วันนี้ภาวินีจะมีอะไรสนทนากับนายยอดทองนายบองหลาบ้างก็พี่น้องติดตามเรามาเลยครับ จากเราก็ปาวินีที่จังหวัด จากเราก็ปาวินีที่จังหวัดจุลกำนัดเปล่าเปล่า พี่น้องหน้าว่าแววซี จะมองตาในไก่นูพี่ตอนหน้าก็อยู่ดีพี่นา เลยเลย ถ้ามองตาในไก่นูก็อยู่ดีตัวอินทรีเมื่อแกลงล้อ สามนักบ้าพอใจ จะตามไกลกันนางวิไลพี่นาได้ชื่อเสียง สืบตามไกลนางวิไลได้ชื่อเสียง ปาวีดีเนื้อเกรียง แต่ช่วยกว่าเจ้าเชียงใหม่ เมื่อนางงามนี่จามกันน้องก็เมืองไทย เมื่อนางงามนี่จามกันน้องก็เมืองไทยเปรียบดังไก่อ่อนอ่อน ไก่ที่มีอ่อนจน กันนางอยู่ในโอวาททองเออ เราต้องบิดา สาวต้องอยู่ในโอวาทของบิดาพี่นา